โอเคนะครับเพื่อนตอนนี้เราก็ได้ถึงที่ จุดสกัดเขาแผงม้านะครับเราก็เส้นทางวิบากมากนะครับแต่ว่าเราไปอีกเส้นหนึ่งเนาะเมื่อกี้เราเลยอาจจะหลงบ้างเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูว่าข้างในว่าค่าตั๋วค่ารถมอเตอร์ไซค์ค่าคนที่เข้าไปกางเต็นท์เนี่ยว่ามันเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะ เนี่ยครับเราถึงแล้ว จุดเขาแผงม้าครับ โอเคไปเราดูบรรยากาศข้างในกัน ซื้อ พี่กางเต็นท์ด้วยเท่าไหร่พี่
เป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์คะ
เป็นมอไซค์อ่ะพี่
มอเตอร์ไซค์จะมีค่าเข้าสามสิบค่าใช้สถานที่สามสิบแล้วก็มีค่ามอเตอร์ไซค์สามสิบบาทเป็นเก้าสิบค่ะ
มอเตอร์ไซค์ ค่าเข้า เก้าสิบโอนได้พี่หรือว่าต้องจ่ายสดอย่างเดียว
จ่ายเงินสดค่ะ
ถึงไหมเนี่ย แปดสิบ พอดีเลยเก้าสิบ พี่กระทิงออกไหม
มีค่ะ
ไอ้อันนี้เท่าไหร่อันนี้แปดสิบแล้วนะพี่เนาะ แปดสิบอันนี้เก้าสิบบาท โอเคครับ แต่เราต้องดูกล้องซูมเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
หมอกมีมีทะเลหมอกไหมพี่ตอนนี้
เมื่อเช้าไม่มีนะคะ
หรอ <laughs> ไม่เป็นไรครับ
แต่มีเป็นบางวัน บางวันก็ไม่มีค่ะ
อ๋อ ตอนเช้าสมมติถ้าออกออกสักประมาณหกโมงเอ้ยเจ็ดทักเจ็ดโมงเนี่ยมันน่ากลัวไหมเส้นทางออก
ออกทางนี้ค่ะออกทางนี้ได้เลย
อ๋อเราขับเส้นตรงนี้ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้มาทางไหนมาทางนี้เหรอคะ
ใช่เส้นทางวิบากมากแล้วไปหลงในหมู่บ้านอีกตอนแรก
อ๋อถ้าเป็นทางเนี้ยปกติจะปิดไม่ได้เปิดให้ขึ้นมา
อ่า ครับ
ค่ะปกติจะขึ้นทางนี้ ขึ้นขึ้นทางเนี้ยจะเป็นทางดีเลยแหละเป็นเป็นทางลาดยางช่วงหนึ่งจะมีลูกรังแค่ช่วงหนึ่งค่ะตรงทางขึ้นมาฝั่งนู้น
อ๋อ ครับ อ๋อผมไม่ทันแล้วพี่
<laughs>
<laughs> ไปครับพี่เดี๋ยวไปข้างในต่อครับ
เอารถเข้าไปได้เลยนะคะ
อ๋อครับพี่ ไปครับเราเข้าไปจากข้างในกันก่อนนะครับเพื่อนๆ มาจากไหนครับ อ๋อลานกลางเต็นท์เลยใช่ไหมคุณอาโอเคครับ ไปเดี๋ยวเราตอนแรกเราก็ต้องไป ลานกลางเต็นท์กันก่อนนะครับเพื่อนเราค่อยมาชมกระทิงกัน ฝั่งไหนดี ปึ๊บอ่ะตรงนี้แล้วกัน อ๋อกระทิงก็เริ่มออกแล้วนะครับเพื่อน ตอนนี้นะครับเราก็มาเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไป กางเต็นท์กันก่อนนะครับที่ลานกางเต็นท์ข้างหน้านะครับที่เขาแผงม้าของเราก็ถือว่าอากาศเย็นนะครับขึ้นมานี่ก็ถือว่าสดชื่นเลยเลยในระดับหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มีผู้คนหลากหลายครับมากางเต็นท์กันเยอะมากเลยนะครับเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมก็เตรียมตัวที่เอาของลงแล้วก็เอาเตรียมของไปกางเต็นท์ข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราไปดูชมกระทิงกันนะครับตอนนี้ก็กระทิงเริ่มจะออกมาหากินข้างบนกันแล้วนะครับผมเนี่ยที่เป็นลานของเขากระทิงข้างล่างนะครับเพื่อนไปเราเก็บของกันดีกว่าลุย อืมตอนนี้แดดร้อนมากเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ เขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับอยู่กับเจ้าเหมียวจอมซนของเรานะครับเนี่ยดูดีน่ารักมากเลย อุทยานแห่งชาติเขาแผงม้านะครับเนี่ยเขาว่ามาทีไรเจอเจ้านี่ก็เจอจริงๆนะครับเพื่อนเนี่ยอ่าอยู่ด้วยกันก่อนก็เดี๋ยวบรรยากาศตอนเย็นเนาะผมผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูกระทิงกันตอนแรกเราจะดูรูปปั้นยักษ์กระทิงที่อยู่ฝั่งนู้นก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็เราเราจะดูเป็นลานข้างล่างที่จะมีกระทิงนับร้อยตัวที่มากินหญ้ากับข้างบนกันนะครับผมก็ ส่วนมากสัตว์ที่นี่สัตว์ป่าที่ผมเคยมาและเคยอยู่เนาะก็ว่ามีพวกนกแขกเต้านกเงือก แล้วก็นกป่าหลากหลายชนิดครับที่ว่ามากันที่นี่เยอะแต่ว่าช้างเนี่ยอาจจะหายากว่าช้างจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนแต่ว่านี่นะครับ เจ้าเหมียวหาง่ายที่สุดแล้วครับเพื่อนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูไปดูบรรยากาศกันต่อนะครับเพื่อนไปเหมียวไปด้วยกัน ไปลุย นี่แหละครับบรรยากาศยามเย็นนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลามาเกือบสี่โมงเย็นนะครับแดดกำลังร้อนเปรี้ยงๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็เราไปลุ้นกันว่าฝูงกระทิงกำลังลงมาหรือเปล่าครับแต่ตอนนี้ที่แน่เราเห็นเป็นรูปปั้นกระทิงยักษ์ที่อยู่เป็นสัญลักษณ์ที่เขาแผงม้าที่นี่นะครับเพื่อนๆไปเราขึ้นมาดูกันดีกว่า สองสองนี้แหละครับพี่เดี๋ยวขอ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวต่อมานะครับเราก็เป็นการจุดที่เราจะขึ้นรถกระบะนะครับขึ้นไปดูกระทิงระยะประชิดหรือว่าอยู่ใกล้ๆตัวกระทิงเลยนะครับเพื่อนไปเราเตรียมตัวเพื่อนเราจะเหมารถกระบะนะครับขึ้นกันแต่ว่านั่งกัน เจ็ดถึงแปด คนนะครับเพื่อนโอเคเราก็ได้เพื่อนหารกันไปครับไป น่าจะเสียนะ จะไปถ่ายรูปเฉยก็ได้
ที่ เอ ที วี นั้นคือเสียตังค์
พี่เสียตังค์ไหมพี่ อ๋อ
พี่แล้วคนถ้าเพื่อนมาเกินเกินสองทุ่มไม่จอดรถ
เขาขับชนเลยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยมีหมู่คณะมาเพื่อนสี่คนนี้น้องผู้หญิงเนี่ยสองคนก็มาด้วยนะคะเนี่ย มีพี่เสียง
โอ้โหตอนนี้ก็ไปได้
อืม
ตอนเกือบมืดไม่นั่งกินข้าวกันแล้วไง มันควรถ่ายไม่
โอ้ยเส้นทางวิบากมากนี่แหละอย่างเงี้ย ปกติเราเดินเบาๆใช่ไหมพี่แล้วเขาเขาจะตกใจใช่ไหม
ใช่ครับผม
เพราะนี่เรียกผมเดินเรียกผมลงมาครั้งแรกเนี่ย ปกติไม่เคยลงมาเลย
เราจะดูได้มุมนี้อีกมุมนึง
อ๋อ
ได้ถึงแค่ตรงนี้แหละเพราะถ้าเข้าไปใกล้อีกเขาจะไม่ลงกินน้ำ
อ๋อ
เขาจะหันหัวขึ้นข้างบน แล้วดูฝั่งนี้ก็ได้ครับ ฝั่งนี้ก็ได้ครับก็ทุ่งหญ้าตรงนี้เราขอความร่วมมือจากชาวบ้านให้เว้นให้ประมาณร้อยห้าสิบเมตร
อ๋อเว้นให้มัน
อันนี้คือถนนที่เรายืนคือถนนแนวเขตของเรา
อันนี้คือที่
อ๋อนี่คือเขตเรา
ที่
ครับผม
ที่ป่าหรือที่ชาวบ้าน
อ่าเป็นที่ทบห้าอ่าที่ดินทำกิน ให้ทำกินเท่านั้น
อ๋อที่ดินทำกินที่เขาให้เราทำกินได้พวกชาวบ้านพวกอะไร
ครับแต่ส่วนมากก็พี่ก็อย่างพี่เห็นนะขี่ลงมาเนี่ยมีแต่เป็นหลังเป็นหลัง
ก็ลุก
ใช่
ทั้งนั้นเลย
มาหมดแล้ว
ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วสร้างได้ด้วยเหรอเดี๋ยวนี้
ก็เขาก็มีเส้นเลยพี่
ใช่ <laughs> เป็นเรื่องปกติ
จริงๆมันทำได้แค่เป็นเพิงพักนี่
ใช่แต่เพิ่งเพิ่งเขากับเพิ่งแต่ดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ
ข้างล่างเลย ไปครับตอนนี้เตรียมตัวเรากลับกันเนาะเนี่ยน้องนุ่นเนาะไปกัน ไปที่เหลือเราขึ้นข้างบนเลยพวกเรา
นี่นั่งตรงนี้
นั่งได้ไหม
เดินมานั่งนี่
เอาไม่เป็นไรพี่ขึ้นแล้ว
น้องมันจะนั่ง
ไหนครับจะขายให้ครับ วางเข่าแล้วครับ
รองเท้าน้องอ่ะ
เป็นไงบ้างสองคนนี้ดีไหมที่ที่มาดูครั้งเนี้ย
ดีครับ ดีครับบรรยากาศดี
เราเสียตังค์เพื่อมาดูสิ่งนี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราเตรียมตัวที่จะขึ้นเส้นทางวิบากเหมือนเดิมลุ้นเอาว่าเจอตัวอะไร
ขอให้ไม่เจอ
เฮ้ยไปเขาใครไปเขาใหญ่ยัง
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
เจอแม่นเจอช้างเจออะไรไหม
ไอ้เราไอ้ ผมเจอช้าง ผมไปแน่นอน
เจอช้างใช่ไหม
ไอ้คลองอะไร
ลำตะคอง
เออลำตะคอง
ริมลำน้ำลำตะคอง จริงไม่ไปต่ออ๋อ โอ้โหแล้วแล้วนะครับบรรยากาศตอนนี้ในยามค่ำคืนก็เริ่มมืดลงแล้วนะครับก็ตะวันได้ตกสู่พื้นดินนะครับเพื่อนอ่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราน่าจะต้องขอตัวไปนอนก่อนนะครับแล้วก็พักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราน่าจะตื่นมาดูตะวันขึ้นนะครับมาดูว่ามาลุ้นว่าดูว่าทะเลหมอกลงหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเนาะตอนนี้ไปเดี๋ยวตอนนี้เต็นท์กำลังกางกันเยอะมาคนก็หนาแน่นพอสมควรนะครับเพื่อนอ่ะตอนนี้ผมขออนุญาตนะครับเพื่อไปนอนกันนะครับเพื่อนไปเราเข้าเต็นท์กันดีกว่าลุย เลยเหรอ
ใช่ครับพี่
กลางใกล้หมดเลย
เดี๋ยวเพื่อนมาเลยอะ
เฮ้ยดีดีดีมากี่คน
สองคนครับ
เฮ้ย
มาจากกรุงเทพ
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่ทำงานอย่างปลอดภัยที่เรียบร้อยแล้วครับในสุดก็เรามาทำงานทันนะครับเป็นโอเคครับตอนนี้ก็ต้องเตรียมตัวเข้าสถานีดับเพลิงเพื่อเราไปทำงานโอเคไว้เจอกันใน อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่